ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ Baby Bump นะคะ วันนี้ค่ะ พาไทก้ามาที่สวนสัตว์เชียงใหม่ครั้งแรก ครั้งแรกของนิวด้วยแล้วก็ครั้งแรกของไทก้าด้วย
แต่ไม่ใช่ครั้งแรกของกิว
เราเป็นสาวเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่มีอะไรดีคะ
ที่นี่ก็มีนกกระจิบนะคะ
แกเป็นสัตว์เหรอ
เป็นแย้เป็นแย้
แพนด้าแดงไทก้าอยากดูแพนด้าแดงมานานแล้วแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขา
อ๋อ
แต่ว่าไทก้าอยากดูแพนด้าแดงมากเลยใช่ไหม
อยากดูไหม
ทำไมหน้าลูกนิ่งๆอะครับ
ให้หายใจนิดนึง หายใจนิดนึง
หายใจหายคอหน่อย คอหน่อย
เหม็นอะไร
เหม็นอะไรไม่รู้แมสสีสวยน่ารักมากแมสจากอะไรครับของไทก้า
ค่ะ มัฟฟินเบบี้ดีมากมีทั้งของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่ด้วย ตอนนี้เรากำลังรอรถอยู่นะคะ
แม่เล่าให้ฟังหน่อยทำไมเห็นบางรายการเขานั่งรถกอล์ฟทำไมวันนี้ไม่มีรถกอล์ฟ
ตอนนี้รถกอล์ฟปรับปรุงอยู่ค่ะเขาก็จะมีเป็นรถรางนะคะ ให้เรานั่งค่ะ
เสียค่าเข้าครบชุดรวมอควาเรียมคนละ360 บาทนะ
จะได้ดูแพนด้าแดงกันแล้ว
บุรุษผู้ไร้อารมณ์ สังกตายมากครับผม
ตอนนี้นะคะนิวเช่าเป็นเหมาเป็นรถ VIP ซึ่งใครๆก็สามารถเหมาได้นะคะ ก็จะจ่ายแพงหน่อยเพื่อ New Normal เนาะจะได้แบบว่าแอบถอดแมสได้บ้างนะคะ เพราะว่าเป็นรถส่วนตัวค่ะ
ส่วนตัวจริงๆค่ะ
แต่ถ้าเราไปที่ที่มีคนเราก็ต้องใส่แมสนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะเปิดประตูแล้วนะครับวาวแอฟริกากันนะฮะตอนนี้ข้างในนะครับที่เห็นอยู่นี่จะเป็นโซนของสัตว์แอฟริกาก็คือจะอยู่ในคอกกักเลยนะครับผม
เหม็น
ไม่เป็นไรหรอก
เข้ามาเราก็เจอกับนี่ฮะคนป่าครับก็ยังใส่แมสนะเห็นไหมครับ ส่วนด้านขวามือครับที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยที่นอนอยู่อันนี้คือฮิปโปแคระครับผม
วิ
ฮิปโปแคระ ฮิปโปเราจะมีอยู่2สายพันธุ์นะครับมีฮิปโปยักษ์กับฮิปโปแคระ
ไทก้าบอกเหม็นโถ ก็ต้องใส่แมสดีว่ะ
นี่เราจะเจอกับยีราฟนะครับผม
วิโอ้โหอยู่นี่แหละเนี่ยโอ้โหอยู่นี่แหละเนี่ย
ยีราฟนี่เขาจะมองเห็นศัตรูได้ในระยะไกลเขาเหมือนเป็นสัตว์ที่คอยระวังภัยให้กับเพื่อนสัตว์ป่าของเขาตัวนี้เป็นเพศผู้ครับชื่อธันวาครับผม
ธันวา
ธันวาครับเพศเมียตัวนี้ชื่อว่าน้องดาว นะครับน้องดาวนะครับผม
เฮ้ยพ่อดู
น้องกระจอกเทศครับ
ใจมากบ๊ายบายยีราฟยีราฟค่ะ เท่สุดๆ ไม่อยากถ่ายป้าเขาถ่ายสัตว์ไม่ถ่ายไทก้า เดี๋ยวไทก้าดู
โน้ตฮะข้างในนะฮะที่เห็นอยู่นั้นเป็นตัวออริกขาวด่างเหมือนมันจะมีลูกด้วยฮะกำลังเกิดมาใหม่ตัวเล็กๆข้างในนู่นนะครับพี่ นะฮะลูกของเขาฮะ
เบบีอยู่
ตัวเล็กนิดเดียวเดี๋ยวจุดต่อไปนะครับเราจะไปที่สวนจัดแสดงหมีแพนด้านะครับผม
หมีแพนด้า
นะครับ
เราไปดูหมีแพนด้า
ครับผม
หมีแพนด้าแม่ก็ไม่เคยดูเหมือนกันเคยดูแต่ในช่องที่เขาให้ดู 24 ชั่วโมงของหมีแพนด้า
คุณไม่ลงมาครับ
ฉันลงไม่ได้ ขอให้ดิฉันไปด้วยค่ะได้โปรด
อุ๊ยมีความรู้สึกเหมือนเย็นๆนะ Panda House
ดูมันนั่งโชว์ไทก้าเลยอ่ะ รู้สึกดีจังไม่เคยเจอแพนด้ามาก่อนในชีวิต
ใกล้มากและแถมเย็นอีกต่างหาก
มันมีก็อยากไปดูแพนด้าสีแดงแล้ว
แพนด้าสีแดงเหรอมันมีไหมนะ
กิมเธอหลอกเด็กว่าแพนด้าแดงอยู่ไหน
มันมีจริงๆ
อยู่ที่ไหน
ให้เราเข้าไปดู
ฉันไม่รู้ ที่นี่แหละค่ะที่นี่แหละมันมีจริงๆเอ๊ะหรือมันไม่มีแล้วนะ
เอาไงนะ
ฉันจะไปถามเขาเองค่ะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
เจอ FC ครับผม
ทำไมเขามีทีวีด้วย
คุณชนผมเหรอครับ
ที่ฉันต้องขอโทษด้วยนะจริงๆอยากชนแรงกว่านี้นะ
ไม่เล่นแล้วเหนื่อย
ว้าว
ไปจ้ากินไอศครีม
ไปยัง บ๊ายบายก่อน ไว้มาใหม่นะ
เสียงนี่ละมุนละมุนเหลือเกิน
ตอนนี้เราอยู่ที่โซนเสือ
นอนอยู่ครับผม มันนอนอยู่
ตอนนี้นะคะเรากำลัง ไปดูอควาเรียมค่ะ ต้องใส่แมสด้วยนะไทก้ากินน้ำเสร็จยัง เมื่อกี้ไปดู IMAX มาครั้งแรกของไทก้าที่นั่งเก้าอี้ยึกๆแล้วก็ใส่แว่นอะ เกือบไม่รอดตอนหลัง
ยังไม่ใช่
นี่เดี๋ยวเราจะไปดูมันหมุนมันหมุน
อยากไปให้เห็นกิ่งนะคะนั่งคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ
ฉันถ่ายคลิปเอาไว้นะเดี๋ยวไปส่งไป
ก็นั่ง
ใครจะตามกิมก่อนจับมือกันนี่ เฮ้ยใครจะถึงก่อนกัน พาไป คือถ้าเราเหมาเป็น VIP นะคะเขาให้เวลาแค่1 ชั่วโมง แต่ถ้าเราจะเพิ่มอีกก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก ก็นานนานนานมาที
ก็ ถ้าพี่ไม่ได้ซีเรียสพี่ก็เอาเท่าที่พี่เสร็จที่พี่เสร็จนะครับ
เอาเท่าที่พี่เสร็จนะคะเสร็จ
<laughs> เอาเท่าที่พี่เสร็จธุระโอ้โหโทษใช้คำผิด
ก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ
พักเที่ยงครับพักเที่ยง
ผมมาทัศนศึกษากินข้าวบนรถ
ตอนนี้จะไปไหนกันต่อคะ
ดูหมีโคล่าครับผม
มันจะซ่าไหมคะหมีโคล่า
มันพูดติดเดี๋ยวไป
กากา
โคอาล่า ทำไมฉันต้องทำเสียงสามด้วย
ทำเสียงสิโคอาล่า
ไหนพูดสิ
ก็คือนี่นะคะ เราก็เจอแล้วนะคะโคอาล่า
กลับบ้านได้
<laughs> กิมเจอแล้วนะ
ไหนอะ
นั่นไงนั่งหลับปุ๋ยอยู่
ไหน
นี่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 
อ๋อนี่
เห็นไหม โอ้โหถ้าหลับมันนะ
อุ้ย น่ารักมันน่ะ เนอะ มันน่ารักไหม
ไปครับสปอตต่อไปเราไปดูแพนด้าแด
ไทก้าอยากดูมากที่สุดเลยในสวนสัตว์ตอนนี้แพนด้าแดง
ง
ยายอยากไปดูแพนด้าสีแดงแล้ว
แพนด้าสีแดงเหรอ นี่ตรงเมื่อกี้เหรอ ใช่ตรงนี้ค่ะ มันน่ารักมากเลย
น่ารักมาก
เห็นยัง ชอบไหม อยากได้ไปเลี้ยงที่บ้านไหม
ใบหน้ามีลักษณะกลมมีรอยแต้มเป็นรูปหยดน้ำตาสีขาวปนแดงเห็นได้ชัดจากขอบตามีขนสีน้ำตาลอมแดงตามหลังนะครับมีขนสีดำตามแขนและขา องค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือ IUCN ประเมินว่าแพนด้าแดงอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์นะครับในธรรมชาติอยู่ระหว่าง 2,500 ตัวถึง 10,000 ตัว เฮ้ยอันนี้เจ๋งมากข้าง5สีเหมือนแบบใส่เสื้อเหมือนใส่เสื้ออยู่เลยเหมือนใส่เสื้อสีเทา
แคนการูดูสิ
ก็เป็นสัตว์ที่มีถุงหน้าก็เป็นสัตว์ที่มีถุงหน้าท้องใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ ถัดมาครับตรงนี้จะเป็นนกฟลามิงโก้นะครับนี่ครับทางด้านขวามือสามารถบินได้ไกล 8,000 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับบิน
ก็เหมือนมามี
ตอนนี้เราก็จบวันหนึ่งทริปแล้วนะครับสำหรับสวนสัตว์เชียงใหม่ สนุกไหมครับไทก้าตบมือหน่อยลูก
โอเคครับผม
นี่เราทำได้เรา
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
นี่ลูกค่ะ
ไปสวนสัตว์ที่ไหนก็มีแล้วมีอะไรอีกครับแม่
ก็เป็นแก้วค่ะ
เป็นของที่ระลึกนะไทก้าจะได้เห็นว่าเรามาเนาะไปกันทุกที่เลยนะ
เดี๋ยวให้ดูแก้ว คือรู้ป่ะก่อนมีลูกไม่เคยคิดจะซื้ออะไรพวกนี้เลย พอมีลูกนะทุกที่ทุกสวนสัตว์ทุกสวนสนุกอะไรมีหยิบให้หน่อย
เพราะไทก้าชอบดูไง
สั่งร้าน
เอาละครับตอนนี้ปิดรายการเลยดีกว่านะครับไทก้าปิดรายการเลยครับกลับมาเจอกันใหม่กับรายการอะไร
Baby Bump
โอเควันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายสิลูก See you ด้วยพูด See you
See you.
I love you
I love
too much
you much.
so much
อาม่าจะอยากอันออก
ได้สิได้เหรอ ไม่ต้องรับป้าบอก
มานี่ ไปละบ๊ายบายเจอกันครับ